ดูการแต่งตัวนะฮะเปรียบเทียบกับ กับขี้ข้าอย่างผมนะครับ รองเท้าถุงเท้าก็ไม่มีกางเกงก็พับขาขึ้นอีกเสื้อก็กล้ามอีกโอ้ย พี่ต้นไม่เบาเลยนะ
จริงๆไม่ใช่หรอกผมเยอะเองครับ
คนต่อไปใคร ฮะ
คนต่อไปคนต่อไป
อุ้ยคนนี้
คุณต้องเรียกแล้วแหละพี่เต๋า
คนนี้นะฮะ
เพราะว่าถ้าผมเรียกเขาคงไม่ขึ้น
จริงปะเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะลองลองลองเรียกสิลองเรียกสิ
ขอเชิญพี่กระชาครับ เดี๋ยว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  โอ้ผมพังเลยอ่ะเล่นขนาดมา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 
ขึ้นมาขึ้นมา
มา
โอเค
ดู เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูความเข้ากันของสามคนที่จะขึ้นมาลองนะครับ เสื้อผ้านะครับ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมนะครับอย่าเพิ่งยังยังไม่หมดนะครับยังเหลืออีกหนึ่งหนุ่ม ไม่รู้ว่าเอวหายเคล็ดหรือยัง จะบอกว่า แฟนคลับโซ่นี่ต้อง ไปซื้อยาน้ำมันมานวดให้โซ่เลยนะตอนนี้นะ น้องเขาบอก โซ่ขึ้นมาแล้ว ไม่ใช่ใช่ไหม ภาษาลาวบ้านพี่ นะครับ
จะจะบอกว่าจะบอกว่าโซ่นี่ไม่ใช่เคสเพราะเมื่อกี้เคสเพราะว่าทั้งวันแม่งเต้นทั้งวัน
อ๋อที่ที่เคสคือ เฮ้ย
ทุกทุกที่อยู่ในลิฟต์ร้องให้เพลงให้ฝรั่งฟังครับอยู่นี้ ผมเนี่ยอยู่กับมันใช่ไหมขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์
อ่าอ่าอ่า
โซ่ก็ปอปอปองี้โอเคไหม ต้องเสียงเสียงเหนือด้วย
ปอปอปอ
ปอปอปอ
ปอปออย่างนี้โอเคเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปช่วยกันร้องนะ ผมก็ หลบมุมแล้วฝรั่งมา
โอเคในเมื่อ
ไอ้นี่ก็ตามมาตลอดโอเคโอเคโอเค
ในเมื่อสามหนุ่ม
ครับ
แต่แต่งตัวนี่แบบว่าเข้ากันมาก
ครับ
ไม่ ผมมาแต่งถูกแล้วสองคนนี้แต่งไม่เข้ากับผมไง
เออเรามาเที่ยวทะเลไงใช่ไหมเราก็ต้องใส่ขาสั้นใช่ไหม
ได้เออ
เออ
นี่เป็นเรื่องแรกที่เห็นตรงกัน
โอเคโอเค
เอาครับ เอาเลยพี่
ได้ได้ได้ครับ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 
เพียงได้พบสบตาก็ถูกใจคนที่เคยพบมาอยากเข้าไปคุยเข้าไปทักทาย แต่ก็เกรงกลัวเธออยู่เหมือนกันเธอยกแก้วกระดกจนนับไม่ทันเห็นแล้วบาปจริงๆเธอให้ตาย แก้วแรกเธอยังดูเขาดีแก้วที่สองเธอเริ่มชอบเขาดี ตอนที่เรายืนอยู่ใกล้กัน แค่ลืมตาบรรยากาศเริ่มจะมืดมัวแค่ดูสีหน้าตาเธอน่ากลัว เธอเลยต้องทนไม่ไหว ว่า เมามาแล้วยังทนไม่ไหวฉันว่าเธอไปพักก่อนกลับไปนอนหาน้ำร้อนกินสักแก้วหนึ่งส่วนตัวฉันกำลังดีก็แค่พอตึงๆเป็นว่าฉันไม่เมาเหล้าแต่เมารัก อยากจะเจอเธออีกสักทีตอนที่มีสติค่อนข้างดีเพราะว่าวันนี้เธอดื่มมากไป เปลี่ยนไปเป็นคนละคนกลายเป็นมืดมนจากเคยสดใสหน้าตากลายเป็นลำยองไปได้ไง เธอไม่เมาคงจะเอาจริงหน้าเธอตอนไม่เมาคงจะสวยดี จริงหรือเปล่า ตอนนี้มีแค่เราสอง หน้าใจความรู้สึกที่มีอยู่ข้างในแต่ตอนนี้พูดไปเธอคงไม่เข้าใจ เพราะเธอชนไม่ทัน ร้องกันร้องกันร้องกันว่า แล้วยังนี้ไม่ไหวฉันว่าเธอไปพักก่อน กลับไปนอนหาน้ำร้อนกินสักแก้วหนึ่ง ส่วนตัวฉันกำลังดีก็แค่พอ ตึงๆเป็นเพราะฉันไม่เมาเหล้าแต่เมารัก เจอเธอตอนไม่เมาคงจะเอาจริงหน้าเธอตอนไม่เมาคงจะสวยดี วันนี้มีแค่เราทุกคน อยากบรรยายความรู้สึกที่มีอยู่ข้างในแต่ตอนนี้พูดไปเธอคงไม่เข้าใจ เพราะเธอทนไม่ถอย ดังๆว่า เอาว่าแล้วยังทนไม่ไหวฉันว่าเธอไปพักก่อนกลับไปนอนหาน้ำร้อนกินสักแก้วหนึ่ง ส่วนตัวฉันกำลังดีก็แค่พอ ตึงๆเป็นเพราะฉันไม่เมาเหล้าแต่เมารัก ไม่ไหวฉันว่าเธอไปพักก่อนกลับไปนอนหาน้ำร้อนกินสักแก้วหนึ่งดูแล้วตัวว่าฉันนั้นดีก็แค่พอ ว่าฉัน ไม่ต้องรอเธอเท่าไร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เก็บเสียงไว้ครับ ผมว่าเพลงต่อไปฮะครับครับ
โหพี่ พี่แป๊บนึงครับเพลงต่อไปนี้ผมว่าเข้ากับผมมาก
ครับใช่ครับ
โหพี่
ครับครับ
โหพี่ผมไม่ได้
เอ้า พี่พี่รอน้องพูดไงพี่ก็เป็นผู้ฟังที่ดีไง
เพลง เพลงต่อไปครับ
ครับ
คนต่อไปที่จะมาร้องครับเขาตั้งใจร้องเพลงนี้ให้ผมเลย
เพลง ครับ สามคนแล้วเหรอ
จริงพี่เพราะว่า จากสำเนียงการพูดไงครับ
เลอ
ให้ให้เกียรติสนใจผมด้วย โอ้ย ครับครับครับอ๋อ ขอโทษครับ
ครับครับอ่ะเชิญเชิญต่อเชิญต่อมาขนาดนี้แล้วจะจบอยู่แล้ว
โอ้ ไปไม่เป็นเลยอย่างเงี้ย
ไม่ก็เพลงต่อไปเนี่ยพวกเราน้องๆเนี่ยร้องกันมาหลายเพลงแล้วผมว่าถึงเวลาแล้วแหละที่พี่ใหญ่สุดของเรา
ใช่ พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่
ถึงเชิญครับพี่
เออ ปีนี้ก็สามสิบละ ยกแข้งยกขาก็ลำบาก นะฮะ ดีใจที่เห็นน้องๆ